แล้วเนาะ วันที่เราไปถ่ายรูปกับเขานั่นแหละ
นั่นแหละแม่ดาก็ วันนี้คุณแม่นะคะได้ฝากพินัยกรรมมาให้นายโพธิ
โอ้โห
พินัยกรรม
ขี่รถมาแค่เร็วเลยเนาะ
โอนบ้านให้แม่อมพรหรือยัง
โอนบ้านให้แม่อมพรหรือยัง
แม่อมพร
ไม่ค่ะ
คนค่ะเรียกทุกคนค่ะ
แม่อมพร
มี FC มา
แม่อมพรฝากนะคะฝากสิ่งนี้มาให้นายโพธิ
วันนั้น
รับทรัพย์แต่เช้า
โอ้1 ล้านเลยเหรอโอ้ไม่ใช่คนละล้าน
แม่อมพรโชคดี
นี่
แกฝากให้ลูกชายแกว่าให้รีบไปโอนบ้านให้แกไวๆ
โอ้ครับผมๆขอบคุณครับผม
รีบไปโอนบ้านให้ไว
นะคะ
แม่มาต่อยด้วย
แต่ว่าแม่มาต่อยยังไม่
มา
แต่ว่ายังไม่เห็นมา
ยังไม่มา
ให้แม่มาต่อยอีก500
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ คุณแม่อมพรนะคะ
เอาไว้พรให้แม่อมพรหน่อยลูกชาย
ฝากอะไรถึงคุณแม่
อวยพรให้แม่หน่อย
วันนั้นที่เราไปทานข้าวกันวันนั้นเนาะ
ใช่
คุณแม่ก็น่ารักมากแล้วก็เป็นกันเองเนาะ ก็เป็นครั้งแรกที่ผมออกไปกินข้าวนอกบ้านทำให้เรารู้ว่าปลาดุกฟูคืออะไร นะ เราก็เลย น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมออกไปกินข้าวกับคุณแม่คุณแม่เป็นพาไปเนาะ ก็เลย ตื่นเต้น แล้วก็ขอบคุณคุณแม่มากสำหรับ
ค่าขนม
นะฮะ เดี๋ยวก็เอาไว้ให้
ขนมให้อาหลง
ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อครับผมสาธุ
สาธุสาธุสาธุค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะคุณแม่นะคะที่มีน้ำใจกับยูทูบเบอร์ของเรา
โอนบ้านให้หนึ่งหลังนะ
รับไปอยู่กับเราเลย
รับไปเลย
รับไปเลยรับไปอยู่กับเราเลย
เดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยนะคะ คุณแม่
ตรงนี้แกก็ได้โชคเลย
ถูกลอตเตอรี่เหรอพ่อ
โอ้6 หลักวาสนา อุ้ยไม่รู้เราได้หลักที่เท่าไหร่เนาะเราได้หลักที่เท่าไหร่
ได้
ได้จากหลักเลยบอก
คุณวัฒนาไม่ได้มาพร้อมกันเลย
โอ้ แต่ยังไม่ได้ตรวจสงสัยอาจจะมียักหลักสองหลักมั้งเราสักสองหลักก็ดีนะ
ก็ได้แม่คำใสแล้วให้ใบหนึ่งไปฟาดข้าววันนั้น
บ่ อ้าว
สองตัว
สองตัวนาน
ก็ดีใจด้วยเนาะสองตัวก็
มันก็สองตัวก็ดีนะ
นะคะ เพราะว่าเราก็คอยมีโชคด้วยนะ
แม่ก็ได้แม่คำใสแบ่งให้บังเอิญจริงๆเนาะวันนั้นไปฟาดข้าวแม่คำใสแล้วแม่คำใสก็ฝันแล้วก็แบ่งให้แม่หนึ่งอันก็ได้
ลอตเตอรี่เหรอ
ลอตเตอรี่หนึ่งใบ
เหรอแต่ว่าที่แม่อมพรให้มีใครมีโชคไหม
ยังไม่ได้ตรวจ
แกก็ยังไม่ได้ตรวจเหมือนกันได้ บางคนก็เพิ่งก็ยังไม่ตรวจไม่แน่อาจแกอาจจะได้อีกเด้งนึงอาจจะให้ลำอีกก็ได้
สาธุสาธุเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่าตั้ง50ใบ
เออตั้ง50ใบ
แม่
ค่ะค่ะ
แม่ลำนี่แม่อำพรบอก
ใช่
แม่อำพร
กับข้าวเราวันนั้นไง
อืม
แล้วก็ฝากมาให้โพธิฝากให้แม่มาต่อยอยู่500
โอ้ค่ะนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะนะคะ
ทุกคนแหละเนาะแต่แม่ดาไม่ได้ไปเพราะว่าแม่ดา
จ้ะ นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ คุณแม่อำพรนะคะ
เขาคนนี้เขาชื่อ
ไป
แล้วนะคะ FC ได้มารับสมบัติแล้วก็ไปจู๊ดเลยนะคะ
คุณยายสมวนก็นับเงินมาละจะจอดละพุ่น
นี่นะคะขอบคุณแม่ออฟเนาะขอบคุณพ่อเปานะคะ ที่เป็นสะพาน
วันนี้เหรอคะก็ดูก่อนน่าจะยังไม่ทันเท่าไหร่หรอก
เอาไปให้
เพราะว่าเพิ่งปลูกไอ้นั่นไปยังไม่ทันได้เสร็จ
ยังไม่นอนใช่ไหม
เลย
เอาไว้รอบหน้าหรือว่านอนวันนี้
ดูก่อนถ้านอนเดี๋ยวค่อยบอก
อ๋อ เพิ่นถูกสองโตบ่
ถูกเยอะอยู่
ถูกเยอะหกหลักแล้ว
ได้สองได้สองได้สองแต่ได้เยอะได้เยอะ
มันถึง15บ่
น่าจะประมาณนี้มั้งสามตัวหน้าตัวหลังนี่ละ
อ๋อลอตเตอรี่น่ะ
จ้า ก็ถือว่าเป็นโชคของแม่บุญถิ่น
ค่ะ ก็ดีใจกับแม่ด้วยเนาะ
ที่เพิ่นเหมา50
เดี๋ยวเราค่อยลาพ่อให้ทูบหมดก่อนเนาะเราค่อยยกอันนี้ของแม่คำใสบอกเอามากินอันหมากอันนี้นะเขาจะกินหมากอันนี้นะ
ทับทิมบอก อยากกินอะไรเอาไปโลดเด้อ
บ้าเอาไหม
จ้า เดี๋ยวหยิบหยิบหยิบก่อนสักหน่อย
ข้าวเช้าเลยบ่
เพิ่นว่าจังสี่ได้ พอปืนว่า หากินน้ำร้านเคยที่กว่าดอกขอคอมเมนต์ว่าสิมากินข้าวคอมเมนต์มาจากเทื่อ
กินข้าวก็ไม่หยัง
แค่นั้นก็แค่นั้น
โอ้ยข่อยละหัวขวัญจน
วันนี้เราจะมาตีสังบ่
เออเราจะมาตีดอกก่อน
ของใครคะเนี่ย
ใครจะเอาหมด
ของไผนี่ เอาหมดโลดบุญทินเอาไปพุ่นโลด
กระเป๋าใครเนี่ย
กระเป๋าผู้ใดอันนี้คอยลักเงินแสนก่อนเด้อของไผนี่
ก็เอาไปเบิดอยู่ดอกก็ยังบ่ทันได้จับใจเนาะ
ของละล่า500แท่นทีเนาะบุญถินแท่นทีอีหยังก็แท่นทีสีอันเพิ่นสิถือซอยแบบว่าเอาไปมันหมดเด้อแบบว่า
ไปคุณก็จะไปคั่วยายอันเนี้ยไปฝากคนเฒ่าเอาไปฝากคนแก่
เออกะฮู้จักอยู่ เอาไปเบิดโลดเอาไปฝากโลด
เขาอันนี้ก็มาอยู่ด้วยนี่นะเขาอันนี้ แม่อาชิก็มา
คุณได้เครื่องล่าพ่อมบ่ไม่เห็น
จ้าแบ่งค่ะ แบ่งไปกิน จะเอาแต่หม้อจะเอากล้วยหม้อกะเอาหม้อได้เด้อ
เพื่อไปฝากร้านมาติ
นี่ก็แบ่งไว้นี่แล้วก็จะไปลงครัวอีกแบ่งออก ไปกินน้ำกัน นี่มีแบ่งอันนี้ออกแม่เพี้ยนสิเอาค่ะ มันเสียไปไข่ ลงครัวน้ำ
ได้มาคุ้งกับอันมักนัดกับนั่นมาให้ใบยะนาง
จ้า
บักฮุงสอง
นี่น้ำไม้หลายอยู่
เพื่อย่านว่าอยากแกง
จ้า